ก็สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาเก็บรังผึ้งอีกรังหนึ่งพี่น้อง ก็ รังที่อยู่ในสวนยางนี่แหละพี่น้อง ก็ จะเก็บออกอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของมื้อนี้เนาะก็จะเป็นกองนี้เลยพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นกองแรกเนาะที่เขามาอยู่ในสวนยางเนาะพี่น้อง ก็คาดว่าจะได้ น้ำหวานอยู่ดอกวะพี่น้องเพราะว่ากลองกับเชื่องหนักอยู่เนาะ กลองเชื่องหนักอยู่ แต่บ่รู้ว่าจะหนักกลองหรือจะหนักลูกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาติดตามชมกันเนาะพี่น้อง ก็ อุปกรณ์เฮาก็ต้องพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ยุ่งก็หลายพี่น้องผมก็เลยต้อง จุด กาบบักพร้าวเนาะเอาไว้ด้านล่างเนาะเพราะว่าอยู่ในสวนยาง ยุงหลายแห้งพี่น้องเพราะมันมีแต่ปลาเนาะปลามันเนาะปลาหญ้าเนาะ มันก็เลย ยุงก็เชิงจะหลายแน่พี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือสโมเกอร์เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เอาไว้พ่นควันเนาะ ไว้พ่นควันเนาะไว้สยบเขาเนาะ สยบความดุดุร้ายของเขาแน่เนาะจักหน่อยเนาะ <coughs> ก็ มาลุ้นกันพี่น้องว่า จะมีน้ำหวานในเฮาหลายส่ำใดเนาะ กล่องนี้ก็ถือว่าอายุกล่องเขาก็ ประมาณ ประมาณสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะประมาณสองสองเดือนเนาะกล่องนี้ก็บ่รู้ว่าเขาจะให้น้ำหวานเฮาได้หลายส่ำใดเนาะ ก็ถือว่าเป็นน้ำหวานเดือนห้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใน ช่วงเดือนแล้วก็มื้อที่กำลังเหมาะเนาะสำหรับการ ที่ว่าน้ำผึ้งดีเดือนห้านะพี่น้อง ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามาเนาะ นี่เขาก็ถือควันในจักหน่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าผมจุดตัวนี้เนาะจุดกาบบักพร้าวนี่เนาะแล้วมันควันมันไปหากล่องพอดีพี่น้องเขาก็ ก็เริ่มเข้าไปอยู่ในกล่องเนาะก็บ่ทันได้ตื่นเนาะ ก็แม่นเขาไปพ่นหน้าปล่องเขาเลยก็ จะเริ่มตื่นแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยว ลุยกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นกล่องสำรองเลยพี่น้องกล่องที่ว่าจับงวดที่แล้วเนาะเฮาก็เอามาสำรองตัวนี้เนาะ แต่ว่าขนาดกล่องก็ต่างกันหลายพี่น้องขนาดกล่องตัวนั้นตัวที่ผึ้งอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นกล่องใหญ่เนาะ ส่วนตัวนี้เป็นกล่องน้อยเนาะ แล้วเตรียมมาเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บเนาะ ที่เอาไว้กักขังนางพญาเนาะพี่น้อง ซึ่งผึ้งงานเขาจะเข้าไปให้อาหารนางพญาใดคือกันเนาะพี่น้องเคยกักมาแล้วรอบนึงพี่น้องก็ผึ้งก็อยู่แหละ เนาะตัวนี้ ก็ค้อนเนาะเลี้ยงแบบ มาตรฐานเนาะเราก็มีมาเนาะส่วนกล่อง กล่องก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ นี่ก็คือ ห้อยเนาะร่องรอยที่ว่าเมื่อวานเราเอาผึ้งออกเนาะ เอ่อที่ว่า นี่ก็คือร่องรอยที่ว่า เอาผึ้งออกงวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันเลยเนาะพี่น้อง มือเปียกน้ำใส่ยากนิดหน่อยพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง ก็ น้ำหวานก็พอได้เนาะพี่น้องเนาะก็ ก็เชิงเชิงปิดตาอยู่ครับเชิงปิดตาบางส่วนเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะ ขยายรังเพิ่มพี่น้องตัวผู้เขาหลายแห้งเนาะแต่ว่าก็ ต้องสังเกตเบิ่งว่าเขามีหลอดร่วงนางพญาบ่เนาะ ก็มีนางพญาออกใหม่ๆเลยนะพี่น้องเนาะมีหลอดร่วงเนาะ เอาพี่น้องลุยกันเลยครับ ก็ได้เซรุ่มไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าได้เซรุ่มไปแล้ว สวยๆครับ ติดตาเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นภารกิจแบบว่า ตามหานางพญาเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็พอจะได้กินพี่น้อง น้ำหวานบ่บ่ค่อยได้หลายปานใดเนาะก็พอได้กินเนาะ เดี๋ยวต่อไปสิภารกิจต่อไปก็สิตามหานางพญาเขาพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นเนาะ ก็ไปเดี๋ยวลุยกันต่อพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ พอดีว่าผมลืมกดบันทึกพี่น้อง ช่วงที่เอาผึ้งแล้วเนาะ ก็โอ้แม่เขาหลายมากเลยพี่น้องเอ้ย ก็นี่พี่น้อง น้ำหวานกับพ่อได้กินเนาะ ในเดือนหานี่เนาะแต่ก็ยังเหลืออีก เอ่อสองกล่องเนาะที่เรายังบ่ทันเก็บเนาะพี่น้อง ก็นี่เลยพี่น้อง ผลงานเนาะของกล่องนี่ก็พ่อได้กินเนาะพี่น้อง แต่กับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งเนาะพี่น้องที่สำคัญที่สุดเลยในกล่องนี้ ก็ถือว่าก็ให้น้ำหวานโอเคเนาะก็คือ ต้องหานางพญาเขาให้เจอนะตอนนี้ผมก็ได้แล้วพี่น้อง ก็หาโดนเติบแล้วพี่น้อง ก็หาอยู่โดนเติบเนาะจังจังไดนางพญาเขาเนาะ ก็เรียบร้อยพี่น้องอยู่ในหลอดกักขังเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ ตัวนี้เนาะพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้อง เนี่ยอยู่อยู่อยู่ข้างใน กิบเนาะกักขังเนาะนี่พี่น้องชัดเจนเนาะ นี่พี่น้องแต่ก็มีผึ้งงานอยู่ข้างในน้ำสองตัวเนาะพี่น้องนี่นี่นี่ชัดเจนเลยพี่น้องกะสียาวกว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสวยงามมากเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะได้เซรุ่มอีกแล้วเนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเขาไปไว้ในกล่องคืนเนาะพี่น้องส่วนกล่องเดิมพี่น้อง ผมจะเอาไปไว้บ่ได้ย้อนหยังอันดับแรกเลยก็คือน้ำผึ้งเขาติดหลายพี่น้อง น้ำผึ้งเขาติดฝาหลายนี่แหละสาเหตุที่ว่าเราต้องหา กล่องสำรองมาไว้พี่น้องแล้วก็ ตอนนี้ก็คือว่า ตอนแรกผมจะเอา รวงผึ้งเนาะใส่ค้อน ขนาดของกล่องบ่ซ้ำกันกับค้อนพี่น้องกล่องใหญ่กว่าค้อนเนาะมันก็เลยใส่บ่ได้ก็เลย ต้องกักนางเขาแบบนี้เนาะพี่น้องไปพี่น้องวันนี้ก็จะได้เอานางเขาไปไว้ในกล่องเนาะแล้วก็ทำการปิดฝาแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง